กดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องในโลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริง ลุงป๋องอยากให้ทุกคนสนุก กดไลค์กดแชร์ไม่แค่ผ่านไป ลุงป๋องลุงป๋องใช่ที่จะไปต่อติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดอะไร ลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องจะให้ทุกคนจะไม่โลเลที่จะกดไลค์กดแชร์ให้มันโลดเพลงแต่สิ่งที่ลุงกำลังทำไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองลุงก็แค่อยากให้ทุกคนได้ช่วยเพลงติดตามลุงไว้ถึงจะดีเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องใช่ที่จะทำให้ทุกคนได้คำกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องในโลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริงแต่วันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็อาจจะคำลุงป๋องของจริงไม่มีทำเป็นลิงหลอกเจ้า แค่ได้กดติดตามลุงป๋องแล้วจะเจอแต่สิ่งที่เข้ากับคุณเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องทำด้วยใจจะได้ไม่หลอกใคร กดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องในโลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริง ถ้าวันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็อาจจะคำลุงป๋องของจริง ไม่มีทำเป็นลิงหลอกเจ้า ก็ได้กดติดตามลุงป๋องแล้วจะเจอแต่สิ่งที่เข้ากับคุณเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องทำด้วยใจจะได้ไม่หลอกใคร กดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องในโลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริงถ้าวันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็อาจจะคำลุงป๋องของจริงไม่มีทำเป็นลิงหลอกเจ้า แค่ได้กดติดตามลุงป๋องแล้วจะเจอแต่สิ่งที่เข้ากับคุณเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องทำด้วยใจจะได้ไม่หลอกใคร กดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องในโลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริง ลุงป๋องอยากให้ทุกคนสนุก กดไลค์กดแชร์ไม่แค่ผ่านไป ลุงป๋องลุงป๋องใช่ที่จะไปต่อติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดอะไร ลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องจะให้ทุกคนจะไม่โลเลที่จะกดไลค์กดแชร์ให้มันโลดเพลงแต่สิ่งที่ลุงกำลังทำไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองลุงก็แค่อยากให้ทุกคนได้ช่วยเพลงติดตาม ไว้ถึงจะดีเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องใช่ที่จะทำให้ทุกคนได้คำกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องให้โลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริงถ้าวันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็อาจจะคำลุงป๋องของจริงไม่มีทำเป็นลิงหลอกเจ้า แค่ได้กดติดตามลุงป๋องแล้วจะเจอแต่สิ่งที่เข้ากับคุณเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องทำด้วยใจจะได้ไม่หลอกใคร กดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องให้โลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริงถ้าวันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็อาจจะคำลุงป๋องของจริงไม่มีทำเป็นลิงหลอกเจ้า ก็ได้กดติดตามลุงป๋องแล้วจะเจอแต่สิ่งที่เข้ากับคุณเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องทำด้วยใจจะได้ไม่หลอกใครกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องให้โลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริงถ้าวันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็อาจจะคำลุงป๋องของจริงไม่มีทำเป็นลิงหลอกเจ้า แค่ได้กดติดตามลุงป๋องแล้วจะเจอแต่สิ่งที่เข้ากับคุณเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องทำด้วยใจจะได้ไม่หลอกใคร กดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องในโลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริงลุงป๋องอยากให้ทุกคนสนุกกดไลค์กดแชร์ไม่แค่ผ่านไปลุงป๋องลุงป๋องใช่ที่จะไปต่อติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดอะไร ลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องจะให้ทุกคนที่ไม่โลเลที่จะกดไลค์กดแชร์ให้มันโลดเพลงแต่สิ่งที่ลุงกำลังทำไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองลุงก็แค่อยากให้ทุกคนได้ช่วยเพลงติดตามลุงไว้ถึงจะดีเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องใช่ที่จะทำให้ทุกคนได้คำกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องให้โลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริงถ้าวันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็อาจจะคำลุงป๋องของจริงไม่มีทำเป็นลิงหลอกเจ้า แค่ได้กดติดตามลุงป๋องแล้วจะเจอแต่สิ่งที่เข้ากับคุณเองลุงป๋องลุงป๋องลุงป๋องทำด้วยใจจะได้ไม่หลอกใคร กดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๋องในโลกได้รู้ว่าลุงน่ะของจริง ถ้าวันนี้ยังไม่คำเดี๋ยววันหน้าคุณก็
ถึงเวลาฉลอง 10,000 follower กับกิจกรรมแจก 1,050 coin เข้าไปร่วมสนุกกันได้แล้วทาง Facebook ลุงป๋อง แล้วรอรับรางวัลกันได้เลย สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับลุงป๋องนะครับ ทาง YouTube และทาง Facebook เช่นเดิมนะครับ มา วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามหาช้างเผือกกันอีกหนึ่งตัวนะครับ ในแพ็ค แพ็คอะไรวะแพ็คดราก้อนบอลแพ็คดราก้อนบอลบราซิลนะครับ ก็คือมันชื่ออะไรวะ ลุงไป search หาชื่อเขาอยู่ Agustin Giay <laughs> กว่าจะได้ชื่อนี้มานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ลุงดูจากค่าพลังในแพ็คดราก้อนบอลนะครับ ลุงดูแล้ว น่าจะเป็นกองหลัง แบ็คขวาที่ดูดีใช้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Agustin Giay นะครับ ซึ่งเป็นแบ็คขวาสัญชาติอาร์เจนตินานะซึ่ง ลุงดูจากค่าพลังอะไรต่างๆ แล้วลุงคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่เป็นช้างเผือกในแพ็คนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลุงพาไปรีวิว เหมือนเดิมนะครับ ประมาณสัก 2-3 นัดนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะว่าตัวนี้เหมาะสมที่จะเอามาลองเล่นดูหรือเปล่า มีข้อดีข้อเสียอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงจะเอา ประวัติเขามาฝากทุกคนด้วยลุง จัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปรู้จักกับกีไอ ลุงเรียกเขาว่าอะไรเลยกีไอ ลุงจะเรียกเขาว่ากีไอแล้วกันนะครับนะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้จักนักเตะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าลุงไปค้นดูประวัติเขาแล้ว ก็ต้องบอกว่ามีทีมใหญ่ๆนะมาติดต่อเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีทีมใหญ่ๆสนใจในตัวกีไอเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะมันก็เลยทำให้กีไอยังเลือกที่จะเล่น ให้กับไพมารัสต่อไป นะครับ ตอนนี้กีไอก็อายุเพิ่ง 21นะเพิ่ง 21 ปี นะครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไร เป็นอนาคตละกันเป็นอนาคตของทีมชาติอาร์เจนตินาเลยนะซึ่งหลายๆคนก็กำลัง คาดหวังกันนะครับสำหรับ แบ็คขวา ชาวอาร์เจนไตน์คนนี้นะครับ เดี๋ยวลุงพาไปรู้จักประวัติเขาด้วยนะก็อย่างไรวันนี้นะครับ ใครผ่านเข้ามาขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวลุงจะตอบคำถามในทุกๆคำถามเช่นเคยนะครับผม ฮ่าเอาจริงนะ ก่อนขึ้น stream อ่ะ ลุงเหมือนเผลอหลับไปแล้ว <laughs> เหนื่อยจัดเลย มันออกแนวแบบเมื่อคืนนี้ก็ stream เสร็จประมาณสัก ตีหนึ่งโดยประมาณใช่ไหม ขึ้นไปนอนไม่หลับอีก นอนไม่หลับมาหลับเหมือนประมาณสักตีสามตีสี่ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ต้องลุกออกไป ส่งเมียทำงาน <laughs> แล้วกลับเข้ามาก็ตอนแรกคิดว่าจะนอน เอาแรงสักหน่อยไปเอามาก็นอนไม่หลับนะครับนะ แล้วพอดีเมื่อกี้ก็ออกไปรับแฟนกลับมานะครับกินข้าวอะไรเสร็จเอนหลังสักพักหนึ่งเผลอหลับซะงั้น ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ stream แล้วนะครับแต่นะครับวันนี้ต้องบอกเลย รีวิวนักเตะจากอาร์เจนตินาทั้งที นะครับถ้าใครสังเกตนะครับที่มุมฝั่งนี้ของหน้าจอ นะมันจะมีผลิตภัณฑ์ที่ลุงแทรกลิงก์เอาไว้นะ แทรกลิงก์เอาไว้นั่นก็คือ ชามาเตะ นะ ขอแวะขายของก่อนแล้วกัน <laughs> นะครับก็ถ้าใคร ติดตามนักเตะจากทวีปอเมริกาใต้นะทวีปอเมริกาใต้ ก็น่าจะรู้จักกับชามาเต ใช่ไหม หรือว่าไม่รู้จักวะ นี่ตัวนี้แม่งลุงจะบอกของดีจัดเลยเนี่ยจากเมื่อกี้ง่วงๆเลยโอ้แม่งลุกขึ้นมาแบบว่ามีแรงกลับมาอีกครั้งเลย นะครับชามาเตนะครับก็ ลุงก็กินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า มีข้อดีอยู่เหมือนกัน มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับก็ช่วยให้เรื่องความสดชื่นของร่างกายนะครับแล้วก็ถ้าสำหรับนักกีฬาเขาจะชื่นชอบมากโดยเฉพาะ นักกีฬาที่มาจากอเมริกาใต้นะไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เป็นแม็กอลิสเตอร์เป็น ใครต่อใครนี่แหละอุรุกวัยก็มีนูเนสอะไรเงี้ยนะเขาจะชอบดื่มชาตัวนี้กันนะครับโดยเฉพาะ ก่อนซ้อมก่อนแมตช์แข่งขันโดยเฉพาะก่อนซ้อมนะเพราะว่ามันจะสร้างความตื่นตัวให้กับเขานะก่อนที่จะลงไปซ้อม ตื่นตัวก็มีผลเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างนี้นะเรื่องการเผาผลาญนะครับเพราะฉะนั้นนะใครที่ควบคุมน้ำหนักลุงจะบอกนะมาเต จิบไปเรื่อยๆ จิบได้ทั้งวัน ค่อยๆจิบไป ลุงคัดเอาตัวดีๆมาให้เลยนะเพราะว่า สำหรับชามาเตก็มันมีหลายเกรดหลายราคานะครับแล้วแต่แหล่งผลิตและความสะอาดอยากลอง นะครับกินแล้วจะดีดเหมือนลุง ดีดเลยรับรองดีดแน่นอน นะเอ๊ะวันนี้ทำไมอินเทอร์เน็ตมามาหายหายมามาหายหาย ถ้าสัญญาณ ดีไม่ดียังไงบอกลุงด้วยแล้วกัน นะครับเพราะว่า ทางโปรแกรมมันเด้งเตือนว่า สัญญาณทำไมสัญญาณเหลือขีดเดียว ตอนนี้ลุงใช้ต่อ Wi-Fi นะ ถ้าหลุดไม่หลุดยังไงก็บอกลุงนะ ทำไมมันเหลือแค่นี้วะแป๊บนึงนะ น่าจะไม่หลุดนะ อ่ะ ลุงว่าน่าจะไม่หลุดนะ <laughs> ภาวนาอย่าให้หลุดแล้วกันถ้าหลุดมาซวยเลยนะครับแล้วก็ลุงไม่รู้ว่าเกมจะหน่วงหรือเปล่านะเพราะว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตตอนนี้ลุงรื้อระบบใหม่นะให้ช่างมาดูใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ ทาง PC ลุงเหมือนมีแจ้งเตือนว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับถ้าอย่างไรถ้าสัญญาณขาดขาดหายหายก็ขออภัย นะครับ นะเดี๋ยวดูคอมเมนต์นิดนึงนะเดี๋ยวระหว่างนี้รอเพื่อนๆ มาก่อน ลุงป๋องมาแล้วครับมาแล้วชัยวัฒน์ เทมาแล้วฟังเพลงบิวอารมณ์ดีอยู่แล้ว นะก็ลองดูละกัน นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลุงมีความรู้สึกสัญญาณมันไม่มาเลยเว้ย เดี๋ยวลุงขอไปขยับเสานิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้ปากพี่ค้างแป๊บหนึ่งด้วย สัญญาณหายเฉยเลยอ่ะ นี่แล้วพอมันหายแบบนี้ลุงไม่สามารถรี โมเด็มได้ด้วยถ้ารีโมเด็มคือมันจะหลุดหมดเลย หรือว่าจะลองรี ปิดรอบหนึ่งไหม ปิดรอบหนึ่งเซตใหม่ไหม เอาไหมเอาไหม ลุงลองรีโมเด็มสักรอบหนึ่งดีกว่าวะ เพราะตอนนี้สัญญาณมันหายหมดเลยนะ ดีกว่าแบบว่าเดี๋ยวเข้าเกมไปแล้วมันจะไอ้นี่นะ มีปัญหาในเกมอีกเดี๋ยวขอลุงขอเช็คนิดนึงนะ สักครู่นะทุกคน เดี๋ยวเอางี้ละกัน เดี๋ยวลุง ขอรี โมเด็มรอบหนึ่งลุงไม่รู้ว่า stream มันจะหลุดหรือเปล่านะแต่ถ้าหลุดยังไงเดี๋ยวลุงขึ้นให้ใหม่อีกทีนะเดี๋ยวลุงสั่งรีจากทางหน้าเว็บไซต์ไปเลย นะครับ สักครู่นะทุกคน